สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเห็ดกันนะคะเห็ดจัดเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีโปรตีนแล้วก็ใยอาหารปริมาณมากมีไขมันน้อยนับว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพและในปัจจุบันการบริโภคเห็ดมีแนวโน้มเติบโตขึ้นตามทิศทางตลาดอาหารเพื่อสุขภาพค่ะดังนั้นการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจึงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรซึ่งรายได้จะดีแล้วก็มีความมั่นคงแน่นอนในอาชีพขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราต้องไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจากศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเห็ดจังหวัดฉะเชิงเทราคุณธงชาติจันทศรีกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมธงชาติครับ
ค่ะ ค่ะคุณธงชาติคะก่อนที่ทางบ้านคุณธงชาติจะเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้เนี่ยทราบมาว่าทางคุณธงชาติเองทำงานเป็นช่างเชื่อมมาก่อนแล้วทำไมเปลี่ยนแนวมาเพาะเห็ดเศรษฐกิจคะ
ก็จริงๆสิ่งที่คิดเอาไว้ก่อน แล้วว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นการทำงานก็ลดน้อยลง
ค่ะ
สายตาก็ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
อ่าเดิมเดิมไม่ตอนรุ่นๆน่ะเราก็ทำงานช่วงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรพออายุมากขึ้นการทำงานขึ้นที่สูงก็จะลำบากเลยคิดหาหนทางคือต้องหาอาชีพเสริมเอาไว้ก่อนเผื่อเป็นแนวทางของครอบครัวและชุมชนของเราอะครับซึ่งในชุมชนของเราเนี่ยอาชีพหลักของเราคือการทำนา
อืม
เมื่อหมดฤดูการทำนาชาวบ้านที่อายุมากๆหน่อยเนี่ยเขาก็ต้องอยู่บ้านไม่มีอาชีพที่จะเสริมขาดรายได้
ค่ะ
ที่แน่นอนก็คือต้องเป็นภาระให้กับบุตรหลานและครอบครัวก็เลยมีแนวคิดว่าอยากสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับครอบครัวและผู้สูงอายุในชุมชนนะครับ
อ๋อค่ะพอบอกว่าอยากสร้างอาชีพที่มั่นคงแล้วทำไปทำมามันกลายเป็นเรื่องของเห็ดได้ยังไงอะคะ
ก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับคือ เป็นเป็นผู้สูงอายุในชุมชนนะครับที่ต้องดูแลคนป่วยก็สามารถที่จะทำได้คือตรงนี้คือเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
อ่าคือขอให้มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะสร้างอาชีพเสริมได้
อืม
สิ่งที่ชุมชนและผู้สูงอายุจะได้รับก็คือความสามัคคีในชุมชน
ค่ะ
มีงานทำไม่เหงามีอาหารที่ปลอดภัยอ่ามีรายได้จุนเจือครอบครัวอืมเราก็เลยเข้าไปศึกษาขอคำแนะนำจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเข้าไปดูงานดูศึกษา
ค่ะ
และก็ขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ศูนย์อ่า
อืม
แล้วก็บอกปัญหาปัญหาของเราอ่ะที่เรามีปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เนี่ยและอยากให้อาชีพให้กับชุมชนผู้สูงอายุและบุคคลที่สนใจ อ่าสุดท้ายก็พูดกันถึงพื้นที่ที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยเพียงหนึ่งไร่สามสิบตารางวาเนี่ยอืมเราจะทำอะไรได้มั่งแต่ขอบอกก่อนว่ามันเป็นสระน้ำเสียสองงานกว่า
อืม
เหลือเนื้อที่จริงๆอ่ะมันอยู่ที่สองงานกว่าๆเอง
ค่ะ
ส่วนสระน้ำตอนนี้มันแห้งไม่สามารถทำอะไรได้เรื่องจากการพูดคุยกับทางศูนย์ก็สรุปได้ว่าอาชีพที่เราสามารถทำได้ก็คือการเพาะเห็ด
หลังจากนั้นเป็นต้นมาเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนได้มาให้ความรู้ในเรื่องอะไรบ้างคะ
หลังจากที่ที่เราให้ความรู้ของเราเนาะผมเข้าไปศึกษาหาความรู้ในศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเห็ด
ค่ะ
มันจะมีการเพาะเห็ดการปรับปรุงดินโดยการใช้ปุ๋ยพืชสดการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักชีวภาพและอื่นอีกมากมายที่ทางศูนย์แนะนำมาเนาะ
ค่ะ
อืมต่อมาทางศูนย์ทราบว่าทางกลุ่มของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำคือพื้นที่แถวบ้านเนี่ยมันจะเป็นน้ำกร่อยเขาเรียกเป็นน้ำกร่อยถ้าผมเจาะบ่อบาดาลลงไปเนี่ยน้ำจะเค็มเหมือนน้ำเกลือเลย
โอ้
ก็เลยขอการสนับสนุนการขุดบ่อน้ำตื้นเพื่อทำการเกษตรกับสำนักงานกปรครับ
ค่ะ
และเราก็มาลงมือในพื้นที่ของเราเลยว่าเราจะทำอะไรก่อนที่จะเราจะเข้าไปอบรมอ่ะเราได้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่รับรับผิดชอบตรงนี้ว่า
ค่ะ
เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคือเราไม่ไม่อยากที่ว่าไปอบรมแล้วกลับมายังทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยจัดการในพื้นที่ของเราเตรียมพื้นที่เตรียมโรงเรือนและต้องมีน้ำสำหรับการลดก้อนเห็ดตามที่เจ้าหน้าที่ต้องศูนย์เขาแนะนำมาทุกอย่างทุกประการเข้าไปอบรมในศูนย์ศึกษาแล้วก็ไปทำก้อนเชื้อเห็ดเองในนั้นเลย
อ่า ค่ะ
อ่าพอไปทำเสร็จก็เอาก้อนเชื้อเห็ดอ่ะเอากลับมาจะได้เข้ามาในโรงโรงบ่มเลยบ่มก้อน
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้เท่ากับว่าที่บ้านเราก็ทำเห็ดเป็นอาชีพหลัก
ใช่ไม่ไม่เสริมแล้วตอนนี้จะเสริม
อ่า ไม่เสริมแล้ว
ไม่เสริม
<laughs> เป็นอาชีพหลักขนาดนี้เราเพาะเห็ดอะไรบ้างคะเนี่ย
ตอนแรกอะตอนเริ่มแรกเลยมันจะมีการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเนาะแล้วก็เห็ดฮังการีเห็ดขอนเห็ดเป๋าฮื้อแต่เมื่อเมื่อเราเราเราทดลองเพาะแล้วเนี่ยตลาดมันไม่ไปอ่าคือลูกค้าไม่ติดเขาจะติดแค่นางฟ้าภูฐานคือรสชาติเขาจะดีเนาะอืมแต่แต่แต่ว่าเห็ดทุกชนิดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยเราเพาะเราสามารถเพาะได้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าตลาดเขาไม่ต้องการเราก็เลยต้องหยุดตรงนั้นไปคือตอนนี้ก็จะเน้นนางฟ้าภูฐานแล้วก็จะปีพวกเห็ดหลินจือ
อืม อืม
อ่าคือคือที่เราไปไปอบรมในศูนย์ศึกษาเนาะเราเราเพาะเห็ดหลินจือเอาก้อนเห็ดมาแล้วเราไปทำก้อนที่นู่นอ่ะ
ค่ะ
เอามาบ้านเรามันมันใช้ได้แต่มามาเพาะบ้านเราแล้วมันใช้ไม่ได้
อืม
เออมาเพาะไม่ขึ้นก็มามา ศึกษาอยู่สองปีกว่า อ่าตรงนี้สองสี่ปีกว่าจนจนในที่สุดเราถึงมารู้ต้นเหตุคือค่า พี เอช น้ำของเราไม่ได้คือน้ำของเรามันกร่อยไงน้ำจะออกเค็มไง
อืม
เนี่ยตรงนี้แหละที่ศูนย์ศึกษาเขารู้เขาก็เลยมามามาขุดบ่อให้
ค่ะ
อ่าตอนตอนนี้ก็เลยทำได้แล้ว
อ๋อแสดงว่าอย่างเงี้ยเห็ดแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เวลาเราดูแลก็ต้องดูแลแตกต่างกันไม่ใช่ว่าจะรดน้ำเท่าๆกันอย่างเดียวแบบนั้น
อ่า ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้เวลาเราเราเพาะได้เยอะๆแล้วมีช่องทางจำหน่ายยังไงบ้างคะเอาไปขายที่ตลาดเองเลยหรือว่ามีลูกค้ามารับที่บ้านคะเนี่ย
เออ โอ้ของเราเองอ่ะเรื่องเรื่องเรื่องการตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเราสร้างเครือข่าย
อืม
อ่าเราสร้างเครือข่ายเออซึ่งเขาซึ่งเขาเป็นสมาชิกที่ที่เขาเป็นพ่อค้าอยู่แล้วนั่นแหละเขามารับอ่าเขาจะมารับดอกเห็ดจากเรา
ค่ะ โอ้
เขาเขาเขาจะมารับเลยจากเราแล้วก็เราก็จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งสำหรับไอ้สมาชิกของเราที่ ที่ขายตามตลาดนัด
ค่ะ
อ่าตรงนี้เขาก็จะไปจำหน่ายต่ออีกทีนึงเพื่อต่อยอดให้ตลาดมันกว้างขวางขึ้นไปอีก
อ่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้จึงเป็นจุดจุดเริ่มต้นไงจุดเริ่มต้นของของกลุ่มที่จะสร้างอาชีพให้กับชุมชน
ค่ะ เห็นว่านอกจากการจำหน่ายขายดอกเห็ดสดๆแบบนี้แล้วยังมีการต่อยอดทำเป็นแคปซูลด้วย
ส่วนเห็ดที่ทำไปแคปซูลเนาะมันจะเป็นพวกเห็ดหลินจือ
อืม
อืมเป็นเห็ดหลินจือ เพราะว่าจุดเริ่มแรกอ่ะเราจำหน่ายเห็ดหลินจือในรูปแบบหั่นชิ้นเนาะ
ค่ะ
อ่าเพื่อเอาไปต้มทำเป็นชาเห็ดหลินจือแต่ต่อมาเนี่ยลูกค้าชักเริ่มบ่นละ
อ้าว
ว่ายุ่งยากในการพกพาจะต้องเอามาต้มมาอุ่นทุกครั้งทุกวันมิฉะนั้นเนี่ยไอชาเห็ดหลินจือเนี่ยมันก็จะบูด
อ๋อ ค่ะ อืม
อ่าก็จะมีปัญหาเขาก็เลยหันมาพูดว่าทำเป็นเห็ดอัดแคปซูลได้ไหม
อืม
อ่าตรงนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าอ้าวโอเค เดี๋ยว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 จะ ทดลองทำดูก็เลยหันมาทำเห็ดหลินจือหัดแคปซูล ที่ที่สามารถพกพาติดตัวไปไหนได้ก็
สะดวกเลย
ไม่มีปัญหาได้สะดวกซึ่งราคาก็ไม่แพงหาซื้อทานกันได้
ค่ะ ทีนี้รายได้ที่เราทำอะค่ะในเรื่องของการทำเห็ดเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
อ่า อ่า
สร้างรายได้ให้กับคุณธงชาติได้มากน้อยแค่ไหนแล้วมันเพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัวไหมคะ
คือรายได้อะมันมีมีอยู่สามช่วงอ่าเรื่องการจำหน่ายก้อนเชื้อเห็ดปีหนึ่งก็ประมาณประมาณสองหมื่นสามหมื่นก้อน
อืม
ก้อนหนึ่งประมาณแปดถึงสิบบาทส่วนที่สองก็คือดอกเห็ดตรงนี้รายได้รายได้มันก็จะ ไม่มากอันนี้คิดเป็นต่อปีอ่ะต่อปีก็อยู่ประมาณ สองหมื่นกว่าสองหมื่นถึงสามหมื่นบาทต่อต่อปีเนาะดอกเห็ดแต่ที่ว่าของเราที่หลงเหลือจาก ที่ให้สมาชิกไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนส่วนเห็ดหลินจือที่ทำไปแคปซูลปีหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก ใกล้ๆแสนน่ะ
โอ้
แค่เก้าแสนแต่มันก็ต้องมาหักต้นทุนหักมันก็เหลืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งก็น่าถ้าคิดเป็นเดือนก็เดือนประมาณสามหมื่นกว่าบาทแล้วเนาะ
ก็พอใช้จ่าย หลายท่านฟังอยู่สนใจบอกว่าถ้าไม่ใช่เกษตรกรในพื้นที่ตรงนั้นล่ะไม่ได้เป็นเครือข่ายแต่อยากเข้าไปเรียนรู้กับคุณธงชาติตามกิจกรรมที่มีอยู่ตรงนี้สามารถไปได้ไหมคะ
ได้เข้ามาได้เลยตรงนี้ยินดี เปิดการอบรมทุกสถานที่
ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
ที่เข้ามาเราให้ความรู้หมดถ้าจะมาก็ลองโทรติดต่อมาก่อนที่เบอร์โทรนั่นแหละศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม หก สอง เก้า สี่ เก้าหรือติดต่อไปที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน เน้นเขาว่าจะต้องการมามาดูศึกษาการเพาะเห็ดเศรษฐกิจของ กลุ่มเห็ดมิตรสัมพันธ์พัฒนาหรือหรือก็ ชื่อว่าเรียกว่าคุณธงชาติก็ได้หรือชื่อออดก็ได้เขาจะรู้จักกันดี
ค่ะ
อ่า
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่คุณธงชาติจันทศรีประธานศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเห็ดเศรษฐกิจมาพูดคุยแล้วก็มาเล่าให้เราฟังว่าเห็ดเนี่ยสามารถสร้างรายได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้จริงๆต้องขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงานกปรด้วยนะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ